ค่ะร้านพูลลูนยางแตกนะคะ นี่เลยค่ะล้อมือสองเข้าเพิ่มอีกแล้วนะคะ ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะล้อเวลเงาๆสวยๆเลย TE ห้ารูหยอดแดงมีเข้าแล้วนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะล้อกว้าง แปดจุดห้า มือสองนะคะ ราคาหลักพันค่ะ นี่ค่ะ ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า ล้องาน ดี ทู นะคะ นี่เลยนะคะ มาเริ่มมาที่ชุดแรกเลยนะคะ ชุดนี้ แม็กเวลนะคะ ล้อเงาๆเลยนะคะล้องาน Emotion R ค่ะนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ นี่เลยยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ยางเซ็ตเลยล้อเงาๆนะคะ ชุดนี้ค่ะทั้งแม็กทั้งยางเลยราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ใส่ล้นหกลูกนะคะ ชุดนี้ค่ะ TE สามเจ็ด หยอดแดง ห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ นานๆทีเข้าเลยนะคะ TE หยอดแดงราคาเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางสี่วงเลยนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็มี อาร์ อี สามสิบ นะคะ ชุดนี้ แม็ก อาร์ อี สามสิบ ค่ะ กว้าง แปดจุดห้า สี่วง ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ กว้าง แปดจุดห้า นะคะ แล้วก็มีล้อ ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ล้องาน ดี ทู นะคะ กว้าง แปดจุดห้า สี่วงนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ปี ยี่สิบสอง ค่ะ ล้อยางสวยๆเลยนะคะ ล้องานด้วย ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ล้อกว้าง แปดจุดห้า สี่วงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ขออีกนิดนึงนะคะ มีด้านนี้นะคะ เข้าอีกหนึ่งชุดนะคะ มันอยู่กันคนละฝั่งนะคะ ก็เลยถ่ายวนไปวนมานะคะ ชุดนี้นะคะ Mac TE สามเจ็ด นะคะ นี่ค่ะ ยางเซ็ตด้วยปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่ค่ะ ยางเซ็ตปี ยี่สิบเอ็ด เลย ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยางเซ็ตค่ะนะคะ ใครสนใจนะคะ ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็น add ด้วยเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ เป็น add ไลน์ด้วยเบอร์โทรนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งนะคะ แล้วก็มีปลายทางแล้วนะคะ นี่ค่ะ หรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูลลูนยางแตกค่ะ จี พี เอส มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ